เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยต้องมีหนุ่มๆลุมจีบแหละเพราะว่า
ค่ะ
เออ
นอกจากความสวยความแบบว่ามีเสน่ห์ความตลกทุกๆอย่างของเราเนี่ยมันเป็น
ค่ะ
อืม
แบบว่าเสน่ห์ของผู้หญิงเนอะที่ผู้ชายอ่ะชอบแล้วมีอย่างอื่นเติมเสริมให้กับตัวเองไหม
ชอบ
คือหนูว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะสมมติว่าเราสวยแล้วแต่ อยู่กับอีกคนนึงแล้วเขาปิดไฟพอเขาปิดไฟปุ๊บมันไม่เห็นหน้าเราแล้วนะแต่สิ่งที่เขาจะได้ก็คือกลิ่น
อืม นั่นแน่
เนี่ยคือสำคัญมากคราวนี้หนูต้องแอบขออนุญาตเอาเคล็ดลับของหนูออกมาหน่อยได้ไหมคะ
เออ
มาดูซิ
ขออนุญาตหน่อยค่ะ
เอามาใช่ไหมเอา
เคล็ดลับของ
เอา
มาใช่
เราคือ
มา
นี่ไงนี่ไง
อะไร
เคล็ดลับของหนูนี่ก็คือ Madame fin หนูจะบอกว่าหนูอะอยู่กับ Madame fin มานานมากแล้วเพราะว่าหนูเป็นเพื่อนกับพี่สายพี่สายก็คือเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ค่ะอย่างวันนี้นะคะมี
เจ้าของ ครับ
Fin in Black
ค่ะ
ตัวนี้กลิ่นเขาเซ็กซี่เย้ายวนแล้วก็แบบดูลึกลับสีแดงคือ Fin in Love สีแดงก็จะเป็นแบบสไตล์แบบคลาสสิกหน่อยคุณหนูหน่อยอะไรอย่างนี้ส่วนสีส้มเนี่ยอันนี้เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาพี่ไอซ์จ๋า
อ่า เออ
จ้ะ
ก็จะเหมือนกลิ่นแบบนักศึกษา
ลองดิ
อ๋อนักศึกษา
หนูใช้ตัวนี้ก็คือเหมือนกลิ่นมันจะแบบสดชื่นสดชื่น
ไหนอาจารย์ลิง
อืมอืม
นิดนึง ได้ไหมคะ
แล้วอย่างนี้เห็นเขาบอกว่า Madame fin เนี่ยสามารถแบบ mix กลิ่นได้ด้วยอ่ะ
ถูกต้องอันนี้คือเอกลักษณ์ของเขาเลยคือหนูจะบอกว่าปกติแล้วน้ำหอมเนี่ยเราซื้อ 1กลิ่นก็ได้1กลิ่นอีกอันนึง
อืม
ก็ต้องเลือกว่าวันนี้ฉันจะเป็นสาวเซ็กซี่หรือว่าเด็กนักศึกษาหรือว่าแบบความ
ก็ได้ ถูกต้อง ถูกต้อง
classy
ใช่แต่ว่าถ้า
ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
ถูกต้องพี่ไอ้แต่อันเนี้ยไม่ผิดเลยถ้าเกิดเราจะฉีดปุ๊บมันไม่มีการกลิ่นตีกัน
นี่ผสมสองกลิ่น
นี่เชื่อไหม
กลิ่นก็จะได้เป็นอีกกลิ่นหนึ่ง
เฟิร์นใช้ไอ้เฟิร์นใช้แล้วลุงเห็นมันใช้ตอนนี้สั่งมาแล้วแต่ของยังไม่มาสั่งเอง
คือ เออ จริงป่ะ
พูดจริงๆ
นี่พี่ลิงจ๋าหนูใช้ Fin in Black กับ
อืม
Finale ก็คือตัวสีส้มที่ออกมาเห็นปะ
เออเออ
ได้อีกกลิ่นหนึ่ง
อยู่ตรงนี้ก็ได้กลิ่นแล้ว
มันก็จะเป็นแบบหมายถึงว่าจากปกติมันก็จะดันขึ้นอย่างนี้
ถูกต้องแล้วที่สำคัญตัวที่เขาทำมาอีกตัวหนึ่งจะบอกว่าเป็นรุ่น Limited Edition ไม่ได้ทำมาเยอะ
เออไม่เคยเห็น packaging นี้เลย
เออไม่
คือ
อ่ะ
เคย
ตัวนี้หนูจะบอกว่าทำให้กลิ่นน้ำหอมเนี่ยมันติดทนนานมากขึ้นหนูจะบอกว่าพ่อผู้จัดการหนูเนี่ยคืออยู่ดีๆเขาไม่รู้ว่าหนูเป็นเพื่อนกับพี่ทราย
อืม
ก็ไปซื้อมาใช้แล้วเขาทำงานในตลาดคือเป็นพ่อค้าเหงื่อออกตลอดแล้วกลิ่นมันติดเขาบอกว่าเฮ้ยแบบเนี่ยดูโฆษณามาแล้วก็หนูบอกว่าอ้าวแล้วทำไมไม่บอก
เออ
คือหนูรู้จักอยู่แล้วอะไรอย่างนี้วันนี้เป็นเซตมาเลยแบบนี้เลยขออนุญาตนะคะวันนี้ค่ะเอาโปรโมชั่นดีๆมาฝากค่ะ
เออ เอออ่ะ เออฝากกันหน่อย
น้ำหอม3ขวดนี้ Fin in Black Fin in Love แล้วก็ Finale พร้อมกับโลชั่นอีก3หลอดแบบนี้นะคะ
จ้ะ ครับ
วันนี้เอาไปเลยค่ะราคาแค่หลักพันกว่าบาทเท่านั้นเอง
โอ้
เฮ้ย
จริงๆ
ได้ทั้งหมดนี้เลยเหรอ
เหรอ
ถูกต้องค่ะเป็นโปรโมชั่นพิเศษของเขาค่ะแล้วจะบอกว่าอย่างสีส้มเนี่ยก็คือกลิ่นใหม่
เออ
แนะนำเลยแล้วจะบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่อากาศร้อนมากค่ะพี่
ลองดู
ค่ะ
อืม
ไอพี่ลิงคือเหงื่อออกเยอะแล้วพอเราฉีดน้ำหอมเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยแป๊บเดียวกลิ่นก็หลุดแล้วแต่อันนี้จะบอกเลยว่าพอเจอเหงื่อกับน้ำหอมเข้าไปกลิ่นยิ่งแบบเป็นเอกลักษณ์ของเรายิ่งหอมขึ้นยิ่งติดทนนานมากขึ้น
อืม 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 เออ
นี่คือเอกลักษณ์ของเขา
เออ
ใครสนใจนะคะวันนี้นะคะสำหรับราคาหลักพันกว่าบาทเนี่ยนะคะโทรเข้ามาได้เลยค่ะ 2 0 3 0 0 0 3 3 หรือว่า
สนใจให้คุณชาย
Line @fin11 ค่ะ
ครับผม
ถ้าไม่ดีไม่อยู่มาจนถึงทุกวันนี้
ระวังของปลอมด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
ของแท้เนี่ยอยู่ติดทนนาน
ใช่เพราะฉะนั้น
เอออ่ะ
เพราะฉะนั้น
ไม่ใช้ที่บ้านทามันซะเลย
เออดูดีนะ
ลาย
วันนี้
อะไรนะลายอะไรนะ
Line @fin11 ค่ะ
อ่ะฟิน11ก็ไปติดต่อกันนะครับวันนี้มีมาให้พวก
ครับ ให้ก็นี่ให้พี่ไง
อ้าว
ให้พี่ไอกับให้พี่ลิงด้วยนี่
อ่ะ มา
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอด้วยขอด้วยเย้
ค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วดูสิว่าข้อนี้ซานิตอบว่าราศี
หนูแจงแล้ว น่าจะเป็นคนนี้